กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับตอนนี้เป็นเวลา 10:55 น.นะครับผม 10:55 น.ตอนนี้ก็ เริ่ม ทยอยตักพวกขี้โคลนพวกขี้ตมพวกขี้กุ้งนะครับผมขึ้นมาไว้ด้านบนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแค่กองตรงตีนแมคโครนะครับตรงนั้น แล้วก็ปรับแต่งให้มันเป็น slope อีกนิดหน่อยนะครับผมก็จะเสร็จนะครับ ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วนะครับผมเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตรงนั้นนะครับผมตักพวกขี้ ตมนะครับขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ อากาศ ก็เป็นไปตามคาดครับผม อากาศร้อนนะครับร้อนมากเลย ก็นั่งถ่ายอยู่ในต้น อยู่ในร่มต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามเตี้ยๆนะครับผมนั่งถ่ายตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยอยากออกไปนั่งตากแดดไปยืนตากแดดเท่าไหร่นะครับอากาศร้อนนะครับผม มีร่มก็ นั่งถ่ายในร่มนี่แหละครับผม ดินบางส่วนนะครับผม ดินบางส่วนที่มันแห้งนะครับผมเราก็จะเอามาทำเป็นทางให้แมคโครเดินได้สะดวก นะครับอีกสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ ดินพวกดินที่มันเหลือพวกขี้ตมที่มันเหลือก็เอาขึ้นด้านบนนะครับ อากาศร้อนครับ ยิ่งใกล้จะเที่ยงยิ่งร้อนนะครับอากาศ ร้อนอบอ้าวครับ ร้อนมาก ไม่รู้จะเข้าหน้าหนาวตอนไหนนะครับผม เข้าหน้าหนาวก็หนาวเกินไปนะครับ เข้าหน้าร้อนก็ร้อนเกินไป เข้าหน้าฝนฝนก็ตกหนักเกินไป น้ำท่วม หลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับ น้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับ เราถือว่าโชคดีนะครับผม น้ำมันไม่ได้ขึ้นสูงมากมายนะครับ แม่น้ำโขง ขออนุญาตย้ายที่นะครับ ดินก็จะเอาขึ้นมากองไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย โอ๊ย โอ้ยเก้าอี้ รถไถมาแล้ว ถอยก่อน เดี๋ยวถอยออกครับ เพราะว่ารถไถมา ใช่ว่า ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ